สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ปฏิบัติการมหัศจรรย์ของหนังสือ เดอะเมจิก นะคะ เราได้ปฏิบัติการมาแล้ว ยี่สิบเจ็ด วัน วันนี้จะขอนำท่านสู่ปฏิบัติการในวันที่ ยี่สิบแปด ซึ่งเป็นวันสุดท้ายเลยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ถ้าชอบกดติดตามกด Subscribe ช่องครูตุ้มได้เลยนะคะ เรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ วันที่ ยี่สิบแปด จงจดจำความมหัศจรรย์ นั่นคือสิ่งที่มาพร้อมความมหัศจรรย์ คุณคงรู้แล้วว่ามันยังอยู่ตรงนี้โดยรอบตัวเรานี่ หรืออยู่โดยคุณมองไม่เห็น ชาวเดอริน เกิด หนึ่งเก้าห้าหนึ่ง นักเขียนและนักดนตรีพื้นบ้านเคลติก วันทุกวันมีความเฉพาะตัว ไม่มีวันไหนเหมือนวันอื่น สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในแต่ละวันก็แตกต่างกันตลอดกาลและเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล ดังนั้นเมื่อคุณจดจำความมหัศจรรย์โดยนับสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นเมื่อวาน ไม่ว่าจะนับได้กี่ครั้ง ก็จะแตกต่างกันไปทุกครั้ง เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำไมการจดจำความมหัศจรรย์จึงเป็นปฏิบัติการต่อเนื่องที่ทรงพลังมากที่สุดในการรักษาความมหัศจรรย์ของการสำนึกรู้คุณในชีวิตคุณ ไม่ว่าตอนนี้ความปรารถนาของคุณคืออะไร หรือในอนาคตคุณจะมีความปรารถนาอะไร ปฏิบัติการมหัศจรรย์นี้จะยังคงเป็นปฏิบัติการที่ทรงพลังมากที่สุดตลอดชีวิตคุณ วิธีที่ง่ายที่สุดในการจดจำสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นเมื่อวานก็คือ เริ่มด้วยการจดจำตั้งแต่การเริ่มต้นวัน เมื่อคุณตื่นขึ้น และนึกย้อนไปตลอดวันในใจ รวบรวมเหตุการณ์สำคัญสำคัญในตอนเช้า ตอนบ่าย และตอนเย็นขึ้นมาใหม่ จนถึงเวลาเข้านอน เมื่อจะเลือกนึกถึงแต่สิ่งดีๆที่เกิดเมื่อวาน ก็ไม่น่าจะยากเย็นแล้ว คุณแค่เอาใจไปสำรวจทุกพื้นผิวของวันวาน และขณะสำรวจ สิ่งดีๆก็จะผุดขึ้นมาจากพื้นผิวแห่งใจคุณ คุณอาจเริ่มปฏิบัติการนี้ด้วยการถามคำถามว่า สิ่งดีๆเกิดขึ้นเมื่อวานคืออะไรบ้าง คุณถามคำถามนี้เมื่อไร จิตใจคุณจะมองหาคำตอบทันที คุณได้รับข่าวดีๆบ้างหรือเปล่านะ คุณได้รับหรือทำความปรารถนาอย่างหนึ่งสำเร็จอย่างมหัศจรรย์หรือเปล่า คุณได้รับเงินมาอย่างไม่คาดฝันอย่างน่ามหัศจรรย์บ้างไหม คุณได้รู้สึกมีความสุขเป็นพิเศษหรือไม่นะ คุณได้ข่าวจากเพื่อนคนที่ไม่ได้ทราบข่าวจากเขามานานใช่ไหม มีบางอย่างดำเนินไปอย่างเลิศหรูเพื่อคุณใช่ไหม คุณได้รับโทรศัพท์หรืออีเมลที่สำคัญยิ่งหรือเปล่า คุณได้รับคำชมหรือมีใครแสดงความชื่นชมคุณหรือไม่ มีใครช่วยคุณแก้ปัญหาไหม คุณได้ช่วยคนบางคนไปใช่หรือไม่ คุณได้ทำโครงการสำเร็จเสร็จสิ้นหรือเริ่มโครงการใหม่ที่ชวนตื่นเต้นบ้างหรือเปล่า คุณได้กินอาหารจานโปรดหรือดูภาพยนตร์ยอดเยี่ยมหรือไม่ คุณได้รับของขวัญได้แก้ไขสถานการณ์ หรือมีการประชุมที่เร้าใจ หรือวางแผนการบางสิ่งที่อยากทำจริงๆบ้างหรือเปล่า จงจดจำความมหัศจรรย์และพิมพ์รายการสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นเมื่อวาน ลงในคอมพิวเตอร์ หรือเขียนลงในสมุดบันทึก สำรวจสิ่งที่เกิดเมื่อวันวานจนรู้สึกพึงพอใจว่า คุณระลึกถึงสิ่งดีๆในวันนั้นได้ อาจจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ก็ได้ เพราะนี่ไม่เกี่ยวกับขนาดของสิ่งดีๆ แต่เกี่ยวกับคุณพบสิ่งดีๆมากแค่ไหน และคุณสำนึกรู้คุณให้แต่ละอย่างนั้นมากเท่าใด เมื่อจำได้และบันทึกแต่ละอย่างแล้ว ก็แค่สำนึกรู้คุณและกล่าวคำมหัศจรรย์ให้แต่ละสิ่งนั้นว่า ขอบคุณ หลังจากวันนี้ เมื่อคุณอยากทำปฏิบัติการมหัศจรรย์นี้อีก ก็อาจเลือกผสมผสมกัน เพื่อว่าบางวันคุณจะเขียนสิ่งดีๆนั้นออกมา แต่อีกวันคุณอาจจะแค่จำได้แล้วเอ่ยออกมาดังๆ หรือเอ่ยในใจ คุณอาจทำรายการสิ่งดีๆ สั้นๆ ง่ายๆ หรืออาจทำรายการโดยละเอียด โดยบอกว่าทำไมคุณถึงสำนึกรู้คุณสิ่งนั้นๆ ไม่มีการกำหนดจำนวนสิ่งดีๆ จากเมื่อวานให้คุณหาหรอก เพราะทุกวันย่อมแตกต่างกันไป แต่ฉันรับประกันกับคุณได้เลยว่า ทุกๆวันในชีวิตคุณจะมีแต่สิ่งดีๆ และพอคุณลืมตาเพื่อมองเห็นสัจธรรมเช่นนี้ได้ คุณก็จะเปิดใจไปสู่ความมหัศจรรย์ของชีวิต จากนั้นชีวิตคุณย่อมจะสมบูรณ์พูนสุขและเลอเลิศ ผู้ที่สำนึกรู้คุณตนเองจะได้รับมากขึ้นจนเหลือเฟือ ส่วนผู้ที่ไม่สำนึกรู้คุณตนเองจะถูกริบสิ่งเล็กน้อยที่มีไปด้วย จงจดจำความมหัศจรรย์และความมหัศจรรย์ได้รับการสร้างสรรค์เพื่อคุณ ปฏิบัติการมหัศจรรย์หมายเลข ยี่สิบแปด จงจดจำความมหัศจรรย์ หนึ่ง คิดถึงสิ่งดีๆในชีวิต โดยทำรายการสิ่งดีๆ สิบ อย่าง เขียนเหตุผลที่คุณสำนึกรู้คุณ อ่านรายการนั้นอีกครั้ง และเมื่ออ่านสิ่งดีๆแต่ละอย่างจบ ให้กล่าวว่า ขอบคุณ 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 และให้รู้สึกสำนึกรู้คุณสำหรับสิ่งดีๆนั้นให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ สอง จงจดจำความมหัศจรรย์ด้วยการนับสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ แล้วเขียนเอาไว้ถามคำถามตนเองว่า สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นเมื่อวานคืออะไรบ้าง สำรวจทุกแง่มุมของเมื่อวานจนพึงพอใจว่า คุณจดจำได้แล้ว และเขียนสิ่งดีๆทั้งหมดของวันนั้นไว้ สาม เมื่อจดจำแต่ละสิ่งได้ ก็เพียงกล่าวคำมหัศจรรย์ว่าขอบคุณสิ่งนั้นในใจ สี่ หลังจากวันนี้คุณอาจทำปฏิบัติการนี้ได้ทั้งโดยการเขียนเป็นรายการ หรือกล่าวดังๆ หรือกล่าวในใจก็ได้ คุณอาจทำรายการสิ่งดีๆที่คุณสำนึกรู้คุณของเมื่อวานนี้แบบสั้นๆง่ายๆ หรืออาจทำรายการโดยละเอียดมากกว่าหรือสั้นกว่าก็ได้ แล้วบอกว่าทำไมคุณถึงสำนึกรู้คุณสิ่งนั้นๆ ห้า ก่อนหลับไปในคืนนี้ให้กำก้อนหินมหัศจรรย์ไว้ในมือหนึ่ง และกล่าวคำมหัศจรรย์ว่า ขอบคุณสำหรับสิ่งที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นระหว่างวันนี้